สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮากลับมาพ้อกันกับน้องเจด้าพาเพลินเด้อค่ะ ตอนนี้น้องเจด้าอยู่ไสค่ะ บ้านบัวป่า อยู่บ้านบัวป่านะคะ ตอนนี้พาน้องเจด้ามาเที่ยว มาเบิงเป็นอุทยานใหม่ของบ้านบัวป่าเด้อค่ะ เฮามาเบิงบรรยากาศรอบๆกันเด้อค่ะ พี่น้อง ตอนนี้กำลังสร้างไปเรื่อยๆเด้อค่ะ บรรยากาศดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพระประจำวันเกิดเด้อมื้อนี้
ของ
จุดนี้เป็นพระประจำวันเกิดนะคะ มีทั้งหมด 7 วันเหมือนเดิมนะคะ
อันนี้ไม่ต้องใส่
นี่เป็นจุดบริการขายน้ำเด้อ
แค่เดียว หลานเลยค่ะ ใส่ถุงเดียวกันก็นี่
ตอนนี้เด็กกำลังหิวน้ำนะคะทุกคน
<laughs> ไปเดินไปหาป๊าป๊าหนู ป๊าป๊ากับยายไปนู่นแล้วอ่ะ เดินไป
ไม่ นี่ไม่เอาหรอก
ตอนนี้เราก็มาบูชานะคะ ตรงจุดกลางเป็นปู่พญานาคราชธิบดีศรีสุโธนะคะ แล้วก็แม่ย่านางพญานาคี นาคินีศรีปทุมมานะคะ นี่ค่ะ
ต้องอธิษฐานก่อนบอก
เดี๋ยวแต่อีหล่าสิอธิษฐานบ่อธิษฐาน
เอาละ ไปก่อน ไปก่อนเนี่ย
นี่นะคะ งวดที่แล้วให้ นี่นะคะ ในขันน้ำมนต์ งวดที่แล้วนะคะ งวดนี้ยังไม่ทราบนะคะ สองธูปนี้คือธูปที่ปู่แล้วก็เพื่อนมาจุดนะคะ เป็นแนวทางของทุกคนนะคะ ว่าจะตีเป็นหวยฮานอยหรือว่าหวยไทยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนอะ
ของไอ้เจนนี่ออกแล้ว เลข 8 แท้ มดแดง โอ้ย เอ้ย มดแดงแดง
เมื่อกี้นี้น้องเจด้านะคะ เซียมซีได้เป็น 17 เอ๊ะ 15 นะคะ เป็นเลข 15 แล้วทีนี้มาจุดธูปอีก อันนึงได้เป็น 275 อันนี้ได้เป็น 28 เอ๊ะ 26 หกอะไรยังไม่รู้นะคะ อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งท่านเดี๋ยวออกอยู่คือโดนใช่ปะ
เลข 8 ได้ไหม
ยังเลข 8 เพราะว่า 8 กับ 0
แม่น
อันหนึ่งเป็น 268 นะคะทุกคน